สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วนะจ้า กับช่องมอตน้อยชาแนลจ้า วันนี้น้องมดจะพามาทำน้ำยาอเนกประสงค์จากมะกรูด เราจะทำ เราจะทำอะไร มะกรูดเยอะขนาดนี้ เราจะทำน้ำยาล้างจานกับน้ำยาซักผ้าจ้า ทำง่ายๆ ไปชมกันเลยจ้า อันดับแรกเราก็ต้องล้างก่อนเด้อจ้า ล้างมะกรูดให้สะอาดก่อน มะกรูดเราก็เก็บมาจากต้นจ้า ต้นจากบ้านแม่ป้า นี่แต่หน่วยใหญ่ๆจ้า เอาไว้โดนแล้วเก็บมาใส่ในถุงไว้จนเน่าจ้า จนเน่าแล้วก็มีพุ่นนะ มีแต่ลูกใหญ่ๆโตๆ
ทำความสะอาดใช้แปรงขัดขัดถูๆนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาซอยมะกรูดนะจ๊ะ อันนี้คือซอยเสร็จแล้ว ซอยซอยเลยจ้า นี่จ้ามะกรูดที่เราล้างไว้แล้วก็จะมาซอย น้ำเราก็ใส่ตามปกติจ้า ใส่จนท่วมนี่ละ พอใส่ท่วมหม้อละ มะกรูดเรามีหลายเราก็ใส่หลายจ้า น้ำสำหรับใส่มะกรูดเฮากับบริการเลยจ้าเอาพอท่วม พอท่วมนี่ละจ้านี่ เปิดใส่เลยเต็มหม้อจบ จากที่เราปั่นกรองเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่จะเป็นกาก อันนี้คือน้ำที่เรากรองเสร็จแล้ว นี่คือน้ำที่เรากรองได้แล้ว เราจะไปทำการปั่นเลยจ้า ทีนี้ปั่นน้ำยาซักผ้ากัน เริ่มทำการจ้า นี่ อันนี้จะมีหัวเชื้ออยู่ หัวเชื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้จ้า นี่หัวเชื้อ หัวเชื้อน้ำยาซักผ้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำยา ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะกรูดที่เราเตรียมไว้แล้ว สีงามๆจ้า นี่ นี่ เราจะมาผสมกันเลย อันดับแรก แล้วก็เท ที่จริงเราจะใส่ ที่จริงเราจะเทเลยก็ได้เด้ เราจะเทแต่ หัวเสือผสมเลยก็ได้จ้า เทแต่หัวเสือผสมเลยก็ได้เด้นี่ ก็ก็คนๆคนกับน้ำเลยนี่จ้าหัวเชื้อ เราสั่งแบบอันนี้มาใส่เอาจ้านี่ ยี่ห้อนี้ เราเคยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วมันหอม เราก็เลยโอ้หอมหอมหอมเราก็เลยแบบ นี่จะน้อย เราจะมาใส่น้ำล้าง ล้างไปด้วยเลย ชึบหนึ่งลิตรก่อน อันนี้คือหนึ่งลิตรคือเราตวงมาแล้ว นี่ เราก็ทำการล้างล้างล้าง โอ้ย น้อง นี่คือหนึ่งลิตรนะคะ <coughs> อ่า ทำการคนจ้า คนไปเรื่อยๆจ้า เขาก็ใส่มือน้ำก็ได้เด้ ที่เหลือนี่ อันนี้เขาก็จะ อันนี้จะเป็นน้ำมะกรูดนะคะ น้ำมะกรูดเขาก็สิผสม เหลือไว้ให้น้ำยาล้างจานหน่อยนึงจ้ะ นี่ ผสมน้ำ ผสมน้ำยาผสมน้ำมะกรูด เอาก็คนๆให้มัน ละลายนี่ เพราะว่า หัวเสือมันเข้มข้นเขาใส่หลายก็ได้ โอ้เปลี่ยนไปเบิดเลย สีออกจะบ่งามปานใดที่แรกก็เป็นสีชมพูอยู่ เขาก็คนคนคน คนเข้าไปจ้านี่คนคนง่ายๆจ้ะคนง่ายๆ ที่จริงเขาใส่ตั้งแต่อันนี้ก็ได้เด้ หัวเชื้อนี่หอมเนี่ย หอมเขาบ่ต้องมาใส่น้ำมะกรูดก็ได้ตัว เขามีมะกรูดเนาะเขาก็ต้องมา ทำการกรองแล้วเขาก็นี่ไหม เอ้า เปิดน้ำไหมบ่ล่ะ สิได้ซักผ้าลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด นะ เข้มข้นมาก มันบ่คักว่ะ เราบ่ฮู้ว่าน้ำยามันเบิดไปเนาะ เห็นบ่นี่ น้ำยายังบ่ทันได้เบิดเราก็ต้องมือคน จั่งสิรู้ คนมากพู้นน่ะโอ้ ที่จริงมันต้องคนทีละหน่อยเด้ พอ จ้านี่ ประมาณนี้ละจ้า เออไป โอ้นี่ คนๆให้มันละเอียดนะคะนี่ใช้มือเลย ก็จะใช้พายคน พายคนก็ได้นี่ เข้มข้นมากเลยสูตรนี้ ต่อไปเราก็จะมากรอก กรอกนะคะ นี่ขวดเขาก็จะใส่แบบนี้จ้ะ ใช้เอง ทำเองใช้เองไม่ต้องรอให้ฟองเบิดก็ได้จ้ะ นี่ มันอาจจะเป็นสีแดงๆ เข้มข้นมาก นะฟอง เดี๋ยวฟองเขาก็ยุบเองจ้ะ หอมไปกินส้มๆ หอมกลิ่นส้มๆ ชึบ สีแดงกับสีเขียวผสมกันออกมาเป็นสีส้ม ฝนตกอีกแล้ว สีเข้มข้นมากเลย สีแบบ มึงฟองเขานี่ ฟองหลายเลยจ้ะ ได้จักเหนียว ได้หกขวดเจ็ดขวดบ่ ก็จะกรอกนะคะ นี่จ้าสำเร็จแล้วน้ำยาซักผ้าของเรา นี่ เดี๋ยวรอฟอง ประมาณ ตกกระตกประมาณ ขวดละลิตรละไปเจ็ดลิตรละไปนี่ เจ็ดลิตรเนาะออกสีออกส้มๆสักหน่อย ทำไว้ใช้เอง รอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะมันจะซักดีไหม อันนี้จะเป็นน้ำ ที่เรา ข้างกะละมังอยู่ แล้วก็มามาเทใส่อันนี้คือน้ำ น้ำน้ำกอยๆ อืม เออฟองก็เยอะอยู่ด้วยละจ้ะ ซักชุด ซักชุดนักเรียนก็ได้ หอมไหม ใส่น้ำหลายโพด เป็นฟองอยู่ด้วยจ้า